สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แอดจะพาเพื่อนๆมาต้มปลาแขยงนะคะ หรือภาษาอีสานบ้านเราเรียกว่าปลากระแยงนะคะ ก็ต้มข่านะคะกับหอมหัวใหญ่ก่อนเลยนะคะ พอน้ำเดือดก็ปรุงรสด้วยเกลือนะคะ แล้วก็น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลาร้าก็จะเป็นน้ำปลาร้าขวดเหมือนเดิมนะคะ ตอนแรกเราก็ปรุงรส อย่าเยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็มก่อนนะคะ เดี๋ยวถ้าไม่นัวเราค่อยเติมทีหลัง หลังจากนั้นก็ ใส่ผงชูรสกับรสดีนะคะ ลงไป อันนี้ขาดไม่ได้เลยจริงๆนะคะ พอต้มให้เดือดนะคะ น้ำเดือด เราก็ใส่ปลานะคะ ที่เราล้างทำความสะอาดเสร็จนะคะ ลงไปนะคะ ปลาแขยงของเราช่วงนี้ก็มีไข่มีอะไรด้วยนะคะ ตัวโตด้วย อันนี้ก็ถาดหนึ่งนะคะ ได้มาจากตลาด ก็ราคาไม่แพงนะคะ ถาดละ 30-40 บาท ในระหว่างที่เราต้มนะคะ รอให้ปลาสุกเราก็ช้อนฟองช้อนอะไรออกนะคะ เพราะว่า น้ำจากเมือกปลาหรืออะไรนะคะ ความคาวนะคะ มันจะอยู่ในฟองนะคะ เราก็พยายามช้อนฟองออกนะคะ เราก็ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างที่ต้มเราอย่าพยายามอย่า ใช้ทัพพีคนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ปลาคาวแล้วก็ ทำให้ปลาเราช่วงที่สุกมันจะเละนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดเลยนะคะ ให้ปลาสุก หลังจากนั้นนะคะ พอปลาเริ่มสุกนะคะ เราก็จะ ใส่ เพิ่มความเปรี้ยวนะคะ โดยการใส่ ยอดมะขามอ่อนนะคะ มะขามอ่อนก็เก็บจากรั้วแถวบ้านนะคะ ทุกคนก็ล้างทำความสะอาดให้ดีก็นำไปต้ม ในระหว่างช่วงนี้นะคะ พอฟองขึ้นเยอะแล้วก็ช้อนฟองออกนะคะ เหมือนเดิมจะทำให้น้ำต้มเรา มีความใสนะคะ ถ้าใครอยากใส่ มะขามที่เป็นฝักก็ได้นะคะแล้วก็เอาใช้สากใช้อะไรทุบก่อนนะคะ ทุบเพื่อที่ให้ความเปรี้ยวออกนะคะ แล้วก็นำมาต้มเลย ถ้าใครไม่มีนะคะ ทั้งยอดมะขาม หรือว่าฝักมะขามนะคะ ก็เป็นมะขามเปียกก็ได้นะคะ ความเปรี้ยวนะคะ ก็จะอร่อยเหมือนกันนะคะ เราก็ต้มไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ให้น้ำเดือดๆเลยนะคะทุกคน สังเกตดูแอนไม่ค่อยคนนะคะ ช่วงนี้นะคะใครอยาก ใส่พวกเพิ่มสีสันรสชาติด้วยก็ได้นะคะ เป็นพริกเป็นอะไรก็ได้ แต่ว่าแอดจะใส่ช่วงท้ายนะคะ ช่วงนี้แอดก็จะช้อนฟองออกเรื่อยๆนะคะ น้ำต้มก็จะเริ่มใสเริ่มอะไรนะคะ ถ้าใกล้จะสุกเราก็ลองชิมรสชิมอะไรดูนะคะ ถ้ารสชาติยังไม่โอเคยังไม่นัวเราก็สามารถเติมเกลือหรือว่าเติมน้ำปลาร้าเข้าไปได้นะคะ แกงอีสานพวกต้มพวกแกงไม่ว่าจะเป็นต้มปลาต้มอะไรก็ส่วนมากจะใส่ปลาร้านะคะ ก็ยกเว้นต้มไก่นะคะ ไม่ได้ใส่ แต่ว่าใครจะใส่ก็ได้เหมือนกันนะคะ พอใกล้จะได้นะคะ เราก็จะเพิ่มความหอมนะคะ โดยการใส่ผักขะแยงนะคะ ผักขะแยงก็เด็ดนะคะ ล้างทำความสะอาดก็เด็ดนะคะ ยอดลงไปต้มนะคะ ให้มีความหอมนะคะทุกคน ต้มปลาใส่ใบขะแยงนี่ ผักขะแยงนะคะ มันจะทำให้ต้มของเราหอม มีความหอมที่แบบเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ต้มแซ่บ ต้มส้มเนี่ยนะคะ ชิมดูถ้ารสชาติยังไม่โอเคนะคะ ก็เพิ่มความนัวเข้าไปนะคะ รอบนี้แอดจะเพิ่มน้ำปลาร้านะคะเข้าไป แต่ว่าปลาร้าที่เราเลือกใส่ต้มนะคะ ก็ให้เลือกปลาร้าที่ไม่โหน่งนะคะแม้ถ้าเราใช้ปลาร้าโหน่งมันจะทำให้รสชาติและก็กลิ่นของต้มปลาของเรามีกลิ่นนะคะ มันก็จะไม่น่ารับประทานนะคะ ดูอาจจะจืดนะคะ อาจจะไม่มีสีสันแบบมีพริกมีอะไรนะคะ แอดลืมบอกนะคะ จริงๆต้มปลาเนี่ยใครอยากจะใส่พวกกระเทียมก็ได้นะคะ กระเทียมนี้เราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็หั่นผ่าครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็นำลงไปต้ม ก็เวลากระเทียมเขาต้มสุกเนี่ยเขาจะมีความนิ่มนะคะ เวลาเรากินกับแกงก็อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้แต่ว่าอันนี้แอนไม่ได้ใส่นะคะ ต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใกล้จะได้ หลังจากนั้นก็จะใส่พริกป่นนะคะ ลงไปเพิ่มความเผ็ดนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรแบบต้มแบบโบราณโบราณนะคะ พ่อแม่คนเฒ่าคนแก่เราก็จะชอบกินแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นพอได้แล้วก็ปิดไฟนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูต้มปลาแขยง หรือว่าปลากระแยงบ้านเรานะคะ ภาษาอีสานเขาจะเรียกว่าปลาขยง ปลากระแยงนะคะ แอดก็พูดผิดพูดถูกนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ